ถึงเวลาปล่อยน้ำใส่ต้นบักพร้าวแล้วพี่น้อง อันนี้ยายเข้ามาในสวน <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัย เพิ่นก็ถืกน้ำถืกปุ๋ย เพิ่นก็กำลังออกเด้อซุมนี่ <coughs> สวนในพี่น้อง สวนทั้งในสวนทั้งมีหน่อไม้ <coughs> โอ้ย ยายเข้ามาหักเอาหน่อไม้นำ แล้วก็มาปล่อยน้ำ แบ่งเบาภาระของลูก <laughs> ให้เขาได้เฮ็ดแนวอื่น ยายก็มาเฮ็ดอันนี้ล่ะ เปิดน้ำใส่สองหัวเลยพี่น้องนี่ เปียกชุ่มโชกเอาประมาณจัก 10 นาที หรือเฮาอยากให้ชุ่มโชก เฮาก็เอาใส่จัก 15 นาทีหรือ 20 นาทีไปเสียแล้ว บักพร้าว นี่ล่ะพี่น้อง วิถีชีวิต 3-4 วันจั่งเข้ามารดเทื่อหนึ่ง โอ้ย มันแดดส่องนะพี่น้องจ๋านี่ ใส่วือวือวือจังซี่ล่ะ เปียกชื้นตั๊ว ต้นบักพร้าวนี่ ใส่วือวือเลยจ้า บ่มีหัวเป็นแบบหัวงูเห่าดอกพี่น้อง ใส่สองหัวไปเลย ห่างอันก็สามหัว ก็แฮงอยู่เด้ล่ะพี่น้อง น้ำโซลาร์เซลล์ยายนั่นแหล้วนี่ ใส่วือวือ เปิดเทื่อละสองสาย แฮงอยู่ สลับกัน สวนนอกสวนในแน่ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายไปเปิดหาเบิ่งน้ำกันมัน ฮูใดมันบ่ออก เฮาก็เอามือ เอาไม้แหย่ไม้หยังเพิ่นนั่นล่ะ ส่ำนี้ล่ะจ้า